สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ กลับมาอีกครั้งใน Bandmaster นะครับ วันนี้ก็เป็น special นะครับ ผมได้ไปเจอ Ucc สองของ DJPOP ใน Facebook นะครับ ผมก็เลยลองมาเล่นดูนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ DJPOP มาณที่นี้นะครับ ที่ทำโน้ตมาให้เราได้เล่นและทำคลิปกันนะฮะ ก็เชิญชมแล้วกันครับ